สวัสดีครับเพื่อนๆ ขบวนที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ด้านหน้านะครับ คือขบวนสินค้า ที่ เก้าแปดหก นะครับ ต้นทาง สุไหงโกลกปลายทางกรุงเทพนะครับ เป็นขบวนสินค้าพัสดุห่อส่งด่วนนะครับ เป็นหัวรถจักรนะครับ Alsthom นะครับ รุ่น AHK นะครับ number สี่สองสองสี่ นะครับ number นี้ถือว่าเป็น number ที่เปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วนะครับ เป็น คันแรกเลยนะครับ ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์เครื่องยนต์แบบ เอ็ม ที ยู นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็รุ่นนี้ถูกตัดออกจากบัญชีไปแล้วนะครับ สามคันนะครับ ก็มี หมายเลขที่นำเข้ามานะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็ตั้งแต่หมายเลข สี่สองศูนย์หนึ่ง นะครับ ถึง สี่สองสามศูนย์ นะครับ แล้วแน่นอนนะครับ หัวรถจักรที่กำลังจะผ่านเรานะครับ เป็นหัวรถจักรที่เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ เอ็ม ที ยู นะครับ ตัวนี้นะครับ บริษัท กรุ๊ปนะครับ และ เอนเซล ร่วมมือกันนะครับ นี่นะครับ หัวรถจักร Alsthom สี่สองสองสี่ นะครับ ตัวนี้ผลิตจากประเทศเยอรมนีนะครับ เนื่องจากบริษัทกรุ๊ปและบริษัทเฮนเซลเนี่ยทั้งสองบริษัทนะครับ ได้ลิขสิทธิ์เนี่ยโครงประธานของ Alsthom นะครับ จากฝรั่งเศสนะครับ แต่ผลิตที่โรงรถจักร ในเยอรมันนะครับผม